สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับ เดี๋ยวพามาชม พระเอกของวันนี้หน่อย กับเจ้า Ford Ranger ตัว ที หก นะครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อจากกาฬสินธุ์ด้วยนะครับผมวันนี้ที่เข้ามาอุดหนุน roll bar ขายาวงานของ Outlander นะครับ พร้อมด้วย ราวหลังคานะครับแบบติดกาวนะครับ สวยลงตัวครับ ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander นะครับ ทางร้านใช้น็อตสแตนเลสนะครับในการติดตั้งนะครับผมเป็นน็อตสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ งานเรียบร้อยสวยงามนะครับผมลงตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ อุปกรณ์ตกแต่งรถออฟโรดนะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผมทางร้านมีให้เลือกเยอะนะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ